อะไรวะเนี่ย อ่านไม่ออกซะด้วย เดี๋ยว แล้วเข้ามาแล้วมันโหลดเลยเหรอ เกมโคตรใจร้าย อ๋อ มาละหนึ่ง คืนที่หนึ่ง อะไรวะเนี่ยโหลด ดูเกม โหลดมันโหลดอะไรนักหนาวะ มันไฟล์เยอะเหรอ ไฟล์แบบเป็นล้าน เป็นล้านกิกะไบต์อะ หืม โหลดนานซะด้วย สงสัยจะเป็นเกมแบบเกม คุณภาพสูง 4K อ่ะหืมแล้วโหลดนาน โหลดนานอยากสงสัยมันอยากมีเรื่องว่ะ เฮ้ย นี่ไงมาแล้ว 99% นะ ขอดูตรงกลางหน่อยดิอ้าวใครมันโทรมาวะ
Hi, hello. I'm the junior manager here at the restaurant.
Hi hello
I'm supposed to walk you through the job as our new security guard.
อ๋อ เขา คือ
From your resume, I can tell that you're already a well experienced guard.
เขาคือคนดี ฮะ เขาบอกว่าเขา เป็น manager
But it's protocol, so I have to walk you through the basics anyway. So, let's get started.
อุ้ย
We have security cameras all around the restaurant, and if you bring up the camera panel,
ไม่มี ปุ่มเปิดไฟ ด้วยเหรอ เฮ้ยทำไมมันไม่มีปุ่มเปิดไฟอ่ะ
view the feed from any camera by pressing the camera button.
ขอ โอ้
Now, our lights are always off during the night,
โห โห คลิก
obviously because it'd be a waste of power to leave them on.
วู้
So to actually see something
นี่คืออะไรกัน
you can activate the camera system's night vision mode.
มันเป็นตัว อะไรวะเนี่ยคือแมวอ่ะ
When you activate night vision,
ไม่ใช่ มันไม่ใช่แมวแน่นอน
whatever camera you're currently viewing. So for example,
Fight Night at Candy
say you want to see from camera 1. Bring up the camera panel, click on the button that says Cam 01,
ผมต่อไปไม่มี อะไรนะ
and to use night vision, you click on Cam 01
ต้องดูซ้ายขวาให้ดี
Once night vision is activated, you can click on any of the other cameras and view them with night vision as well.
เอาอะไรวะ
Turn it off
วิวที่สุด
the same way you turn it on. Now, night vision takes more power than regular vision.
คืออะไรกัน แน่มาฮะ ไม่ต่อเมื่อกี้เพิ่งกดอะไรไม่รู้อ่ะ มันบอกว่าวิวพิสูจน์
First priority as a security guard here is to keep an eye on the animatronics.
โอเค เข้าใจแล้ว เลิกพูดหุบปากได้เลย <laughs> ดูยังไงเราก็ฟังไม่ออก เราคุ้นชินกับสถานที่นี้แล้ว มาคืนแรกไม่น่ามีอะไรมากนะ มันเสียงอะไรวะ อ๋อ เป็นเสียงตอนเปิดเครื่อง มันเหมือนมีคน มันมีคนหัวเราะ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอะไรวะ <laughs> ดูโฆษณามันขายดีขายกลาง tower เลยแล้วเราเล่นในเว็บด้วยดิ มันตอนมันเปลี่ยนกล้องอ่ะ มันมี บ้าอะไรไม่รู้ โอเค แบตเหลือ โอ้โห 85% เพิ่งตี 1 เอง เท่าไหร่วะ มันไม่มีเวลาบอกนี่หว่า โอ้ แย่ละ โอเค เอ้ย เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเว้ย ชิบละ อยู่ไหนวะ ดูกล้องไม่ได้ โอ้ ดูกล้องไม่ได้ ไอ้ตู่ แล้วข้างหน้าคืออะไร ปิดเลย อยู่ไหนวะ เฮ้ย ทำไมเราปรับ flashlight ดิ ปรับยังไง Quick Service ปรับยังไงวะ พึบพึบ ซ้ายขวาไม่มี เฮ้ย เราจะกดปรับ flashlight mode ยังไงวะ Flashlight mode หาย ใครมันไปตัดไฟวะเนี่ย ตอนนี้ตี 3 อ้าว อะไรวะ อันเดิมเลย ไม่มีอะไร เอ้ย เราจะดูยังไงวะ ต้องทำไงกันเนี่ย แล้วใครมันตัดไฟวะ เล่นไม่เป็นด้วย เพิ่งมาเล่นเนี่ย เนี่ยปิดสองข้างเลย โอ้ย ตัวอะไรวะ มันจ้องเราเลย จ้องแบบจ้องเขม็ง เฮ้ย แคนดี้เอ็งโหดเกิน โหดเกิน เฮ้ย อะไรวะ อ๋อ อ๋อ คือไฟมันดับฮะ ไฟดับ ไม่ใช่มีคนปิดกล้อง ไฟมันดับ คือตอนนี้เราจะเล่นแบบมืดๆเลยเหรอ เกมนี้มันเล่นแบบมืดๆ แคนดี้ปาร์ตี้ มันอยู่แคมป์ 02 เฮ้ย อย่าโผล่มานะ เฮ้ย มันมาแล้ว กล้องหน้าใช่ไหม กล้องหน้า ไปยัง ไปยัง มีสองตัวฮะ คลิปละ แล้วดูมันดิ โอ้ จะเลิกไปเมื่อไหร่เนี่ย หายไปแล้ว อยู่ไหนอีก ไม่มีแล้วใช่ไหม โอเค ไม่มีแล้วล่ะ อุ้ย กลับมาเหมือนเดิมแล้ว เอ้ย เอา โอ้ ลุ้นรับ 1 ล้าน โอ้โห ไม่ใช่เว็บพนันใช่ไหม เราไม่ชอบนะ โอเค กลับเป็นปกติแล้ว นี่ไง ไอ้ตัวนี้ ไอ้ที่มัน เอาแล้วมัน เฮ้ย เดี๋ยว หายไปไหน อยู่ตรงนี้ โอ้โห ปิดไม่ได้ โอ้ย ปิดไม่ได้ อะ คือมันปิดไม่ได้ ใครมันสอนวะ อะ คืออะไร Roblox Scary Freddy Fazbear It's closed ฮะ เดี๋ยว มันใช่ร้านเฟรดดี้เหรอ มันร้านแคนดี้ไม่ใช่เหรอ ฮะ เอาแปลกๆ มันแล้วนะ แปลกๆ แปลกๆ คน Five Nights at Candy อันนี้ Five Nights at Candy นะเว้ย มันไม่ใช่ Five Nights at Freddy มันเอามาจากไหนวะ ตำราเกม วันหนึ่ง ยังไม่ผ่านเลย มีลูกเล่นเยอะก็ไม่บอก <laughs> เมื่อกี้ก็ปิดไม่ได้ มันเอามือขวางประตูใช่ไหม น่าจะใช่แหละ มืด อ๋อ เข้าใจแล้วทุกคน คือมัน อ๋อ มันเปิดได้ก็นึกว่ามีใครปิดไฟ โอ้ย ตูด ไอ้หน้าตูด คือถ้าปิดไฟมันดูอะไรได้อะ มันก็ดูอะไรไม่ได้เลยนะ เผื่อแบบมันมีคนมองไม่เห็นใช่ปะ ก็เลยทำโหมดนี้ไว้เผื่อ โอเค เข้าใจอยู่ แบบมองไม่ชัดอะไรเงี้ย ซ้าย เฮ้ย ปิดเล่น ขวา เฮ้ย ปิดเล่น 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 นี่ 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 แล้วตัวอะไรที่มันอยู่ข้างหน้าเราวะ สงสัยนานละ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น ไม่มีอะไร คือถ้ามี animatronic เดินอะมัน ถ้าสมมุติ animatronic มันขยับได้ถ้าเราปิด night vision มันจะเห็นแสงสว่างของดวงตาเลยฮะ หรือว่ามันไม่กินแบตวะ น่าใช่นะ ไม่มีอะไร มันไม่กินแบตหรือเปล่าวะ ตอนปิด night vision อะ น่าจะเกี่ยวนะ หรือว่าไม่น่าเกี่ยว เอา ปิดโฆษณา แล้วอันนี้อ่ะ เฮ้ย หายไปไหนวะ อ๋อ นึกว่ามันอยู่ห้องนี้ อยู่ห้องนี้นี่เอง ไอตัวต้นแบบ หมายว่ารอนานแล้วน่ะ ตี 3มันเริ่มขยับฮะ ไม่มีอะไรเหมือนเดิม อือหือ รอนาน ลุงนี้ไม่ปิดการโทรดีกว่าวะ เหงา บรรยากาศมันเงียบเหงา เปิดเพลงก็ไม่ได้นะ ไม่มี เฮ้ย นี่ไง ยังไม่มาอยู่ เดี๋ยวโดนนะ เดี๋ยวโดนหมาหอนใส่ คืออะไรวะ <laughs> อะไรมันอ้อ เฮ้ย แล้วมันก็จากไปอะไรวะ เมื่อไหร่จะมาวะ รอนานแล้วนะ ปิดเลย ปิดเลย เออ โฆษณาก็หัดมาจริงๆเลย ปิดเลย ปิดเลย เมื่อไหร่จะ โอ้ มาแล้ว แล้วอีกตัวมันจะมาตรงนี้ เราค่อยปิดตรงนู้นนะ นี่นี่นี่ ฮึบ เฮ้ย อยู่ไหนวะฮะ เริ่มมาละ อันนี้ก็มา ปิดก่อน โอ้ย ตัวนี้ไปไหนวะ มาตรงนี้ฮะ ตรงตัวนี้ตัวผู้กับตัวเมีย เฮ้ย มันมาแล้วลูก มันไปแล้ว มันไปละ ไปละ คือ ไม่ได้กิน ไม่ได้กินหรอก เออ คือ แล้วไอตัวข้างบนนะ ฮะ ไปไหนวะ อยู่นี่ คือ แกอะ แกอะ ขวาไม่มี ไม่มีตัวอะไรแล้วอะ ถ้าถึงขีดสุดคืออะไรวะ อ๋อ จะแบตเตอรี่ลดเร็ว เย้ เย้ สักทีดิวะ เมื่อไหร่จะเย้ เฮ้ย ยังอยู่นี่หว่า เอ้า <laughs> เมื่อไหร่จะ โอ้ย เมื่อไหร่จะไปวะทางขวา ทางขวาไปยัง เอ้ย อย่านะ อย่า เอ็งอย่า ไปแล้ว ไปแล้ว ไปได้ยัง ไอตัวข้างบนนั่นน่ะ อือหือ ไปตรงไหนวะ เมื่อไหร่จะเย่วะ เอาเฮ้ย อะไรเกิด เย่ ตึงตึง I love this ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย แล้วค่อยเจอกันใหม่ในภายหน้า โอ้